ไม่ใช่ไหม ไปทับเออเดี๋ยวไป
แบบนี้นะครับ
ไม่ใช่ไหม ไปทับเออเดี๋ยวไป
แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับบ่าวนิดจะพาไปเอา รังต่อมาเลี้ยงวันนี้ผมหาไว้อยู่เห็นแล้วนะครับสองรังก็ ประมาณเท่านี้นะครับพอดีนะครับจะเอามาเลี้ยง ก่อนที่เราจะเลี้ยงเราเราเราไปเอากลางคืนนะครับเราต้องจัดสถานที่ ที่จะเลี้ยงตัวต่อไว้นะครับคือเป็นไม้นะครับ แล้วก็มีผ้า สำหรับใส่น้ำมันเครื่อง เพื่อที่จะไม่ให้มดมันมารบกวนต่อนะครับ เอ่อเพราะว่าตัวต่อเนี่ยมันจะแพ้ทางกับมดนะครับ อันนี้คือเทคนิค การที่จะเลี้ยงให้รอดนะครับ เมื่อเราได้ต่อมาแล้วเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะทำรังตรงนี้เลย นะครับ ยังไงก็ตามมาดูครับผม วิธีการ ในการอุดต่อรังต่อเนี่ยจะทำยังไงนะครับมีความประณีตมันต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ นะครับตามบ่าวนิดมาครับ
เอา
นะครับอตอนนี้เราก็มาถึงที่ รังต่ออยู่แล้วนะครับนี่ครับ ก็รังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับขนาดกำปั้นนะครับขนาดนี้พอดี ในการที่จะเอาไปเลี้ยงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอุดแล้วก็เอาไปเลี้ยง ส่วนที่จะผมเอาไปเลี้ยงก็ในต้นคลิปที่ผม ได้ ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะเอา น้ำมันเบนซินนะครับใช้น้ำมันเบนซินอุด แล้วก็ฟังเสียงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่อุดเนี่ยเราต้องเตรียมไปสองชุดนะครับเทคนิคก็คือว่าอุดให้พอไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ดึงออกแล้วก็เอาชิ้นใหม่เข้าไป นะครับอ่าลองดูอ่ะผ่านวัดเชิญครับ
เอา
นะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้นะครับ
เนี่ยเออเห็ดแดงกว่าหันแดงกว่าหัน
นี่ครับ
เข้าไปมันคอย
ทำแหลมๆและเข้ารูเลยนะครับ
มีสูตรใหม่เลย
ดูไม่ไหม
ตอนนี้เข้าไป
ปั๊บเข้าอย่างนี้เลยนะครับนี่ ทีนี้เราก็
พักนี่
เราฟังเสียงก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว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 นะครับ
ให้มันนอนซะก่อน
ให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สงบนิ่งก่อนนะครับ
ให้มันไหลบ่
หลายอยู่ นะครับให้มันสงบนิ่งก่อน นี่ฮะ
เอามาตัดมา บ่แม่นมาตัดเอางาเทิงหมดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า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 
ให้แม่มันสงบนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย
ตัดออกตัดออก นี่งาเทิงก่อนนี่งา
เข้าใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
ตัดออกก่อนเลยงาเทิง
นี่มันจะดันออกมา
ฮะ สำลีสิออกไม่ออกไม่ออกครับไม่ออกมัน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 อยู่อยู่มันไม่ออกครับ
ออกมันมาว่าใกล้แล้วเหม็น
อืมมันจะไม่มาใกล้
ตัดออกมานิดตัดออกมานิด
นะครับแล้วก็
อย่าพิษอย่าอย่าอย่า
ใจเย็นๆนะครับ
ตัดออกมาเลย ตัดออกมาไม่งง
อืม
บ่ได้หาจะมาสวดทรงทุงง่ายได้
เข้าใจนะครับอันนี้นี่แล้วก็จะ
บ่สวมเลย
ฮะ
ถือมือนี่เลย
ใส่เลยแล้วหมูใส่ถุงอะไรได้
บ่ได้บ่ได้
บ่เป็นเจียบ่เป็นเสียโลก ตัดออกสวมเลยเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นๆเขาเคยเห็นมาแล้วนะใจเย็น รอฟัง
ไม่ออกแม่บูบู
รอฟังเสียงครับเดี๋ยวเอาสำลีมาไว้รอ นะครับพอดีเออ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวสำลีสิอีกเอาเอาไว้ตัวนี้เอา ด้วยนะครับอันนี้สำลี อย่าพึ่งใจเย็นๆให้มันแม่มันหยุดแล้ว เราถึงจะ
เออสลบก่อน
สลบแล้วเราถึงจะ
ตัด
ทำการตัด นะครับพอดีเอามาถึงตรงเบ็ดเออเออ ใบไม้เสียบตา กดภาพนิ่งหน่อย นะครับ อ่ะเป็นยังไงเสียงเริ่มมิดยัง
ยัง
ยังก็ไม่มากนะครับ
ตัดเลยนี่เลย
ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมันติดตีมันติดตีมันเสียหาย
จับไว้พร้อมจับไว้พร้อม จับงาไม้พร้อมอันนี้
ตัดสามเทื่อกับเมื่อใดจะไม่อยากตัด
ตัดสามครั้งแป๊บเดียวนะครับมัน กรรไกรเราคม
ตรงคมเลย
นะครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใส่งาดมเลย
ถุงไม่ต้องใส่หิวมาเลย
ใส่แล้วบ่ใส่ในไหน
หิวมาเลย
มันสลบแล้ว
บ่สลบเลยใส่เลย
สลบสลบเราจะเอาให้สลบ นะครับแต่ว่าตรงนี้น้ำมันน่าจะน้อยนะเมื่อกี้นะมันเลยสลบช้า
เออ เอาถุงซบกว่านี้แล้วก็
บ่ต้องซบงาบ่ต้องซบยากเดี๋ยวบ่ต้องเห็นมัน ยังไงฟังเสียง นี่ยัง
ยังเดียว
เบาบางแล้ว
เออฮะ
เบาบางแล้ว นะครับ
เอาเออตัดเอางานนี่เลยข้างนอก
ถอยออกไปถอยไปถอยไปถอยสอง ถอยไปครับถอยไปตอนนี้ก็เริ่ม เสียงเริ่มแล้วนะครับ แล้วเราก็จะตัดกิ่งนี้ก่อน นะครับ กิ่งนี้ผมก็จะตัด นะครับ กิ่งนี้ก็ตัด ครับ ต้องจับไว้ไหม
จับไปนี่เด้
บ่กลับรถ
อยู่เลย ชุบไว้น้องตัวสูงนะ โอ้ยไป
งานหนึ่งน้อยๆนะ
มาลุมมาลุม
บ่เทิงนะ
ไหน
เทิง
ขาดหมดแล้วมา
ทางพวกทางพวกทางพวก
อ้างอันหนึ่งน้อยๆนะ
ไหนอันนี้อันนี้บอก
ทางพวกทางพวก เออตัวตัวทางพุ่น
ขาดแล้ว หมดแล้วมันหมดแล้ว
ยัง
นี่งาน
โอ้
เออ
ใจเย็นฟังเสียงมา
ฮะ
ฟังเสียงฟังเสียง อ่ะเปลี่ยนสบี
เดี๋ยวเปลี่ยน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 ดิ
ก็เนี่ยสบีที่มันมีน้ำมันออก
อ่ะเอาพี่ก่อนเอา นะครับ พอรังต่อที่เราทำนี่มันไม่มีเสียงแล้วก็เตรียมสำลี
มันสลบ สลบแล้ว
อ่ามันมันแสดงว่ามันสลบแล้วเราเดี๋ยวเอาจะสำลีตัวใหม่นะครับการของการเปลี่ยนดึงออกมา
สลีที่ไม่มีน้ำมันนะครับ
ไม่สลบนะครับ ไม่สลบดี
ลบแล้วเหลือแต่หน่อยเดียว
ห่อถุงไว้ห่อถุงไว้เด้อ ห่อถุงไว้เด้อนี่เด้อ
อ่ะทำการห่อมา เอาเอาส่งส่งมาทางหลังผู้ผู้ผู้ทางเทิงผู้ส่งเข้ามาแต่ปลาย เดี๋ยวมันมันออกแล้วออกแล้วออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำลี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 ออกสำลีออกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยห่อนี่
แตกแล้วนี่เลย
อ่ะ ไม่แตกนะครับ เรียบร้อยประมาณ
ออกมาแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวทำการตัดนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวออกมาแล้วนี่
ออกมันกับบินดอก
เริ่มแมวออกมาแล้วนี่
อ่า
เจ็บเจ็บเอ้า
มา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 
เกี่ยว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 คนนี้
เกี่ยวใส่
มันไปมันไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะจับไปก่อนจับก่อนนะเดี๋ยวเออกันไกลถือ อ่า อ่าโอเค
มันไปมันเกี่ยวไปไปไปกัน
นะครับโอเค ไปกลับบ้านนะครับ
ไปเอา
ออกก่อนเขาบ่จักทันเลย
วันนี้เราทำอย่างนี้เพราะว่า ไอ้ มันจะได้ไม่ต้อง เบามาก
อืม
นะครับ เมื่อเรามาถึงที่เราจะวางนะครับคือคลิปนี้เราจะทำให้ดูทั้งหมดเลย นะครับเมื่อมาถึงที่เราจะวาง เราต้องดูว่ารูมันไปทางไหนนะครับเมื่อกี้รูไปทางทิศตะวันตก เราก็จะมาวางในทางทิศตะวันตก
แม่
นะครับ โดยที่ว่าเราวางไว้เลยนะครับ แม่ต่อนี่มันคือบอ
เราจะคีบใส่
มันไต่ดีแท้ ดึงออกเลยบอกซอ
คอยพื้นออกมันตกจึงคีบใส่ อันจับใส่ดอก
มันจะไม่วิ่งหาเราเหรอ
บ่บินบ่บิน
นะครับ
ออกซะก่อนถึงนะ ถึงมัดซบไปทางนั้นเนาะมันซบไปทางนั้น อืมตอด
ของกันหนาว กันหนาว
คอยดึงออกไป
ออกทัน
ป้าไว้ข้างนั่นก็ได้ถุงเนาะ เออ เออเอา
ท่านี้หมดเลย
อืม พอแล้วพอพอพอมันจะแตก
นะครับ เดี๋ยว นี่ผมก็จะเอาไว้ท่านี้ นะครับถุงก็ แล้วแต่มันจะ เป็นไป
เอาออกไว้จะคีบแม่มันใส่
เอาออกเลยบ่
อืม
นะครับ ดึงออกเลยนะครับ
อืมเดี๋ยวคอยแม่มันไต่มาใส่ห้างมันมานี่ เอาแม่มันไต่ใส่ห้างมัน
สำหรับ แม่ต่อก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
คีบจับเอาระบบ
อันนี้คีบแล้ว
นี่นะครับ
เออไปไปคอยไปคอยมันยังไปเองมันเออ เมาแล้ว
คือเมานะครับ
นี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไหม เดี๋ยวทับเออเดี๋ยวไปเออ
แบบนี้นะครับ
นี่ไม่ใช่จับออกถุงนะ
แบบนี้เลย
สองมือ
นะครับ ตัวนี้ไปตัวนี้ก็มาโอ้ อ่ะ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เดี๋ยวละหนึ่งตัว อ่ะ นี่แหละ
อืม
หมดแล้วไหม
อืม
ครับตัวหนึ่งที่บินลงข้างล่างนะ
หาเอา
นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ บินไปไหนแล้วได้ยินเสียง
ตกลง
นะครับอ้าว นะครับสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวนิดเผาไทยข่าก็ได้นำเทคนิคทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูหมดแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนดูแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามกดไลค์ Subscribe ให้บ่าวนิดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ